Movie Shake สั่งง่ายส่งถึงที่เหมือนมีเซเว่นอีเลฟเว่นในมือคุณเซเว่นเดลิเวอรี่
สวัสดีครับด้วยเวลาของ Movie Shake กับผมจโลธนภัทรนะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับ Daniel Craig เจ้าของบทเจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด คนล่าสุดที่ได้ประกาศวางมือแล้วก็ได้กลับมารับบทนักสืบเบอร์นัวบลองในหนังเรื่อง Knives Out สอง อีกครั้งนะครับ ซึ่งเขาได้ให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะถ่ายทำว่าเขาเนี่ยลืมวิธีการพูดสำเนียงเคนทักกี้ซึ่งเป็นสำเนียงอันเป็นเอกลักษณ์ของตัวละครที่เขาแสดงในภาคแรกไปแล้วครับโดยสำเนียงเคนทักกี้ที่เครกลืมนั้นนะครับในหนังมีชื่อเรียกเต็มๆว่า Kentucky Fried Foghorn Leghorn Drawl นะครับเป็นสำเนียงที่ล้อมาจากตัวละครไก่ Foghorn Leghorn ครับซึ่งสำเนียงนี้เนี่ยจะพูดภาษาอังกฤษแบบตะกุกตะกักแล้วก็มีสำเนียงคล้ายๆคนอเมริกันทางตอนใต้ครับเขาถึงกับจ้างโค้ชที่เชี่ยวชาญเรื่องการพูดสำเนียงต่างๆมาสอนให้เขากลับไปพูดสำเนียงเคนทักกี้ได้อีกครั้งครับโดยเขานั้นใช้เวลา สามถึงสี่ เดือนกว่าจะกลับมาพูดสำเนียงนี้ได้ก่อนจะเริ่มถ่ายทำแถม Daniel Craig ครับยังกล่าวอีกว่าที่เขาทำสำเร็จเป็นเพราะบทเจมส์บอนด์ที่เขาแสดงก่อนหน้านี้ครับเพราะว่ามันสอนให้เขาเนี่ยได้รู้จักกับแรงกดดันจากความคาดหวังของผู้ชมนั่นเองครับเอาละครับสำหรับช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เซเว่น Delivery สั่งง่ายส่งถึงที่เหมือนมี เซเว่น อีเลฟเว่น ในมือคุณครับแล้วกลับมาติดตาม Movie Shake กับผมเจนโลได้ใหม่ในครั้งต่อไปส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Movie Shake.